วันนี้นะครับ plan ของนั้นเนี่ยก็คือไปตะลุยกินของหวานนะครับประมาณ เจ็ด ร้าน แน่นอนวอฟเฟิลฮ่องกงนะครับเป็นร้านที่ได้มิชลินเลย โอ้โห แล้วก็จะมีร้านพวก toast ต่างๆนะฮะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้จากหน้าตา แล้วก็จะมีร้านบัวลอยงาดำนะครับที่แบบ the best ของที่นี่เลยนะครับ แล้วก็รอติดตามนะครับว่าวันนี้จะไปร้านอะไรบ้างนะครับ โคตรดี Good morning นะครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ สาม นะครับที่ได้อยู่ในในฮ่องกงนะครับ นับจากวันแรกที่ landing นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วคือ คนพลุกพล่านมากเยอะมากคือฮ่องฮ่องกงอ่ะเป็นเมืองที่เอ่อก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าประชากรอ่ะเยอะนะครับ คนก็เลยแบบโอ้โหเยอะเลยแน่นๆอ่ะเมืองเขาเล็กมาก วันนี้นะฮะแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตใส่หน้ากากก่อนอุ้ย หน้ากากอันนี้นะครับเป็นของ Double A นะครับ แต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ <laughs> ใช้มาก็มันรู้สึกสบายดีก็เลยแบบเออโอเคนะครับ ก็เลยอยากบอกต่อนะฮะ วันนี้นะครับ plan ของนั้นเนี่ยก็คือไปตะลุยกินของหวานนะครับ ประมาณ เจ็ด ร้านนะครับ เดี๋ยวร้านแรกเนี่ยก็จะไปร้าน ทาร์ตไข่เลย Bakehouse นะครับ เป็นร้านที่ยอดนิยมทาร์ตไข่ยอดนิยมในฮ่องกงเพราะว่าปกติคนมาฮ่องกงเนี่ยก็ต้องกินพวกทาร์ตไข่ egg tart อยู่แล้วอ่าร้านนี้ก็เป็นร้านแบบ top top ของที่นี่เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะใครที่ยังไม่กด subscribe ให้นัทนะครับ ก็อย่าลืมกดให้นัทด้วยนะครับผมขอหนึ่ง sub หนึ่ง sub นะฮะ ขอหนึ่ง sub นะครับอ่าใครใจดีเนี่ยก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลานั้นลงคลิปอะไรไปเนี่ยก็จะ ไม่พลาดกันนะครับ แบบลงอะไรไปแล้วก็ได้ดูเลยนะครับ ร้านแรกนะครับ Bakehouse เดินเดินจากโรงแรมไป แป๊บเดียวเลยไม่ไกลมากนะครับ โรงแรมนั้นรู้สึกว่าเป็น location ที่ดีมากๆนะครับ พักที่ไอคลับว่านว่านใจนะครับเผื่อใครที่อยากมาพัก คือมันก็ไม่ได้แบบโรงแรมมันไม่ได้ feel แบบหรูไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่แค่ location มันโอเค ราคามันดี ในห้องก็ก็มีหน้าต่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงหลังเก้าโมงแล้วเสียงมันจะดังมากๆแต่ว่าก็ช่วงที่เราตื่นแล้วแหละก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็คือต่างจากเมื่อวานเลยเนาะวันทำงานอันนี้วันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ โอเค เราผู้เดินตาม Google Map ใครอยากมาร้านก็ดู location ใน description ได้นะครับ นอกจากร้าน egg tart แล้วเนี่ย สิ่งที่น่าจะกินวันนี้ก็จะมีแน่นอนวอฟเฟิลฮ่องกงนะครับ เป็นร้านที่ได้มิชลินเลย แล้วก็จะมีร้านพวก toast ต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีร้านบัวลอยงาดำนะครับที่แบบ the best ของที่นี่เลยนะครับ แล้วก็รอติดตามนะครับว่าวันนี้จะไปร้านอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราถึงร้านแรกแล้วเดินมาแป๊บเดียวเอง ชื่อร้านว่า Bakehouse นะครับ ตอนนี้ สิบโมงสิบห้านาทีนะครับมีคิวและคนมากินของหวานตั้งแต่เช้าเลยเหรอ หรือมันเป็นร้านแบบ brunch แบบว่าครัวซอง egg tart กาแฟอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ วันนี้คือ นัดกับเก่งเอาไว้ตอน สิบโมง ตอนแรกเก้าครึ่งด้วย เก่งบอกว่าขอ late ขึ้นหน่อยนะ บอกโอเค สิบโมงแล้วกัน แต่สิบโมงมันยังไม่โผล่มาเลยนะ <laughs> แล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาเจอที่ร้านแล้วกัน ตอนนี้จะสิบครึ่งแล้ว มีใครแบบเทเพื่อนมากินเวลาเพื่อนตื่น late บ้างไหม ขอเสียงหน่อย นัดเป็นหนึ่งในนั้น ถ้ามึงไม่ตื่นไม่เป็นไรกูมากินเอง รอมาสักพัก ก็เพิ่งรู้ว่ามันมีสองแถว ฝั่งซ้ายนะครับเป็นคิว dine in นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นคิว take away กลิ่นคือแบบหอมมาก เดี๋ยวเราพาดูว่ามีขนมอะไรบ้างนะครับ เข้ามาในร้านนะครับ ก็เจอกับเบเกอรี่เยอะมาก กลิ่นคือแบบโคตรหอม ที่เด็ดก็คือครัวซองหนึ่ง แล้วก็ egg tart อันนู้น sourdough egg tart นะครับ แต่เบเกอรี่เขามีอื่นด้วยนะ เนี่ย Danish นะฮะสโคนคุกกี้ต่างๆ พวกแบบเบเกอรี่ต่างๆ ก็คือแบบมีเยอะมาก โอเคนะฮะ เราสั่งลาเต้มาแล้วก็ครัวซองแล้วก็ทาร์ตนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกิน นี่สิบเอ็ดโมงแล้วเก่งก็ยังไม่มาทุกคน เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นรู้สึกว่ามันมีที่นั่งได้อยู่ ที่สั่งมานะครับ จะมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน จะมีครัวซอง ยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ egg tart ชิ้นละ สิบสอง ดอลลาร์ คนนู่นเก่งมานู่นแล้ว นู่นนู่นเห็นคนมาคนคนมา late ไหม เขาทางโน้น <laughs> โอเคมาต่อ แล้วก็กาแฟที่นี่แพงมาก กาแฟแก้วร้อยหกสิบ โอ้ย egg tart น่ากินมาก อืม นี่ให้ดูข้างใน โอ้ สีสวยเนียนเหลือง อืม ฟินขนมปังดี หวานกำลังดี นุ่มๆ egg tart คือเนื้อนุ่ม แล้วแป้งมันแป้ง sourdough มีความหนึบหนึบ texture ดีมากเลยอ่ะ อร่อยมากโคตรอร่อย อร่อยแบบมากๆ โคตรๆ เดี๋ยวเราจะมากินครัวซองนะฮะ ครัวซองเฉยๆ กิน egg tart เถอะครัวซองธรรมดา ถ้ามาสั่งแต่ egg tart นะครับร้านนี้ แล้วเมื่อกี้สองชิ้นคือหมดแล้วนะ กินคนเดียว อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวไปร้านที่สองกันต่อนะครับ ทุกคนร้านที่สองนะครับ มันจะอยู่ในเนี่ยตลาดเชิงวานมาร์เก็ตนะฮะในตึกนี้ มีทางเข้าเล็กๆอยู่ตรงนี้ เป็นนะฮะ โอ้โห local มากๆ เป็นศูนย์อาหารที่ local มากๆเลย
หาร้านให้เจอ
โอ้โหโล local มากๆ local สุดๆ โอเค ทุกคนมันคือร้านนี้นะครับ นี่ดูจาก Google Map ร้านเดียวกันแต่ไม่มี พัดอยู่ข้างหน้า เอ่อ milk tea หนึ่ง
อุ้ย
French toast หนึ่ง
มันคือ French toast เหรอ
yes สิ่งแรกที่มาก่อนนะครับก็คือชานมนะฮะ milk tea เย็นขวดละ สิบเจ็ด ดอลลาร์ อืม อืม ฮ่องกง milk tea มันจะเป็นสไตล์คล้ายๆกันหมดเลยอะชาเข้มๆ แล้วก็แบบหวานน้อย หอมๆ แล้วกินเข้าไปก็คือตื่นคาเฟอีนเยอะมาก อ่ะอร่อยนะ French toast มาแล้วนะครับ แล้วความเนย ความไข่ โอ้โห วันนี้ก็คือแคลเกินแน่ ๆ เลย โอ้โห อืออร่อย ขนมปังเขาจะแบบกรอบๆ ไม่ไหม้ แล้วหอมไข่ toast มาดีมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้จากหน้าตา โคตรดี แล้วกินคู่กับชานมนะทำให้รสชานมอ่ะมันเข้มขึ้น เพราะว่ามันตัดกัน อันนี้ไม่มีความแบบ หอมๆแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะขมๆในแบบ แต่ว่าไม่ขมมากนะขมๆเข้มๆอันนี้หวานๆอ่ะ อุ้ยอร่อย อืม ทำไมมันอร่อยอ่ะ มันหอมอร่อย งง งงในความอร่อย อ่ะลองดูดิ
นึกถึงอะไรรู้ปะนึกถึงโรตี
เออ รสชาติมันเหมือนโรตีรสชาติเหมือนเหมือนแป้งโรตี
นึกถึงโรตีเลยเว้ย โรตีที่นุ่มมากๆอย่างนั้นอะ
นุ่มแล้วกรอบแล้วหนา งงงง อร่อยมาก ตอนแรก บอกกับเก่งว่าจะกินแค่ประมาณคนละชิ้นสองชิ้น สุดยอด ร้านที่สามนะครับ มีชื่อร้านว่า Honeymoon Dessert นะครับ อยู่ในอยู่ใกล้ๆกับร้านเมื่อกี้เลย นี่เมนูที่ต้องกินก็คือ สาคูบัวลอย เอ้ย สาคู สาคูมะม่วงอ่ะ เอานี่แล้วกัน ใส่บัวลอยด้วย จะบอกว่าร้านขนมเนี่ยเป็นร้านขนมที่อยู่มาทุกสมัยตั้งแต่พ่อแม่อากงอาม่าตอนวัยเด็กวัยรุ่นเราเป็นวัยรุ่นนะยังไม่แก่ <laughs> หรือเรียกว่าวัยเด็กก็ได้ได้ไหมทุกคน นะฮะในนี้ก็จะมีแบบเนี่ยมีบัวลอย มีสาคู มีมะม่วง มีไอศครีมมาให้นะฮะ อืม อืม ก็หอมหอม บัวลอยหนึบหนึบ โดยรวมก็ โอเคอะเบเบ basic ไม่ไม่ได้แบบว้าวอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องถอมากิน <laughs> ร้านนี้นะครับสำหรับนั้นก็คือให้อยู่ใน average นะครับ โอ้ยตอนนี้อิ่มมาก
แต่ยังไม่จบ
แต่ยังไม่จบเหลืออีกสามร้านนะครับ อันนี้ให้ดูตึกว่าเออตึกข้างหน้าเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีขายกงชาข้างหน้าด้วยเผื่อใครสายชานมไข่มุกแล้วก็ไม่ได้ไปเกาหลี อยากกินกงชาที่นี่ก็มีขายนะครับ เดี๋ยวร้านต่อไปเนี่ยจะไปกินร้านแพนเค้กที่ได้มิชลินแล้วที่แบบว่าทุกคนมาก็จะต้องกินนะฮะ ชื่อว่า Mammy Pancake อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับ บอกแล้วว่าใครที่มาฮ่องกงเนี่ยนะว่าพักย่านว่านใจเนี่ยดีสุดแล้ว นี่นะครับร้าน Mammy Pancake นะครับอยู่ใกล้ๆกับ Dragon Stage ที่เรากินเมื่อคลิปแรกเลย อ่า นี่ก็จะมีแบบหลายรสชาติเลยนะ original มัทฉะกาแฟ Earl Grey มีแบบพวกชานมน้ำต่างๆด้วยแต่เราไม่ไหวแล้วน้ำไม่ถ้าเกิดกินอาจจะกินแบบ fresh lemonade นะ ไม่เอาไม่เอา อิ่ม เราได้วาฟเฟิลมาแล้วรส Earl Grey ก็คือได้กลิ่นชา Earl Grey ขึ้นมาเลย แล้วก็อันนี้เป็นรส original อืมหอมมาก เรากินแบบ original ก่อน โอ้โห หอมน่ากินมาก นี่ชิ้นมันจะแบบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย อืม อืม หอม หวาน แล้วแป้งข้างนอกมันแบบกรอบแบบเบาๆ แล้วพอกัดเข้าไปข้างในมันจะมีความแบบ chewy chewy อ่ะเงือบๆเล็กน้อย อร่อยดี มันไม่หวานเกินไปด้วย อีกรสก็คือ Earl Grey นะครับชาดา กินกินชา Earl Grey เธอจะได้ไม่เย็นชากับเรา
เกือบได้ละเกือบได้
เกือบได้เกือบได้ อืม อันนี้แบบหอมชาเวอร์ คือแบบ Earl Grey เลยอะมีความขมชา มีความหอม แต่เราว่า original แล้วบวกกล้วยอะน่าจะอร่อย ตอนสั่งก็ลืม อืมซึ่งร้านเนี้ย มีหลายสาขามากนะ สามารถกินได้เลยทั่วเมืองใครเจอร้านวัฟเฟิลร้านแมมมี่ก็กินได้นะครับ เพราะทุกร้านน่าจะคล้ายๆกัน แล้วก็ได้มิชลินด้วยร้านนี้มาจำได้ ร้านขนมหวานร้านที่ ห้า นะครับ มีชื่อร้านว่า Kai Kai Dessert นะครับ เป็นร้านที่หลายๆคนก็แนะนำแล้วก็หลายคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ เมนูเด็ดเขาคือพวกแบบบัวลอยงาดำนะครับเขาเปิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถ้าเกิดลบ สองศูนย์สองสาม ยี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ กว่าปี ใช่ไหมนี่ได้มิชลิน หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ เมนูเด็ดของเขาเนี่ยก็คือนี่พวกแบบว่าบัวลอยต่างๆ เดี๋ยวเราสั่งงาดำนะครับ ที่นัดสั่งไปนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งก็เป็นซุปงาดำแล้วก็จะมีบัวลอยอยู่ข้างในนะฮะนี้ใส่ต้อง add dumpling เพิ่มนะครับ ในในเมนูเนี่ยจะไม่มีต้องใส่เพิ่มก็รวมกันเป็น ยี่สิบเจ็ด บวก แปด ดอลก็คืออยู่ที่ สามสิบห้า ดอลนะครับ ซุปงาดำ อืม หอมงาดำมาก แล้วมันแบบ ไม่หวานไป ใครใครเป็นสายงาดำนะ ต้อง ต้องจัด อ่ะเดี๋ยวเรากินบัวลอย อืม แล้วบัวลอยเป็นแบบไส้ลาวา แล้วมันมีความหวานอ่ะ อืม โคตรดี เด็ดมาก อืม ดีแป้งหนุบ ไส้อร่อย งาดำหอม อืม กินแล้วฟันจะดำนะฮะ ปากดำหมดเลย เดี๋ยวเราเหลืออีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ เป็นร้านไอศครีมชาเขียวนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้นัดอยู่ที่ย่านคอสเวย์เบย์นะครับ ที่นี่ก็คือคนเป็นมดเลย <laughs> คนแบบเยอะมาก ดูดิ ย่านนี้ก็คือ busy busy มาก ๆ เลย อันนี้เป็นระหว่างทางที่เราจะไปกินร้านไอศครีมของเรา ย่านนี้จะเป็นแหล่งแบบวัยรุ่นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเดินเข้ามาอีกนิดนะ ก็เจอกับร้าน Hot Star Chicken จากไต้หวันนะครับ กงชาเกาหลี ร้านชานมเยอะแยะไปหมดเลย นี่ อันนี้ก็เป็นร้านชานะครับ ใครอยากมาแหล่งกินก็คือซอยนี้แหละ Potato Corner Tiger Sugar นะฮะ The Figure มีร้านอาหารนะฮะ Roasted Goose ชาตรามือ โอ้โห อันนี้คือแบบ ซอยรวมร้านอาหาร international จากทั่วโลก ร้านนี้เขาคิวอะไรกัน James Bonbon Bakery ไม่อยู่ใน list ไปดูหน่อยนะฮะ ว่าขายอะไร ถ้าน่ากินเดี๋ยวจะซื้อต่อคิวซื้อ อืมเขาขายอ๋อเขาขายเบเกอรี่พวกขนมปังทาร์ตไข่ต่างๆนะครับ สรุปนั้นก็มาคิวนะครับ <laughs> มันน่าจะต้องอร่อยนะคิวยาวขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าซื้อเค้กซื้ออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปซื้อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคิวเนี้ยจะเป็นคิวโมจิ bread เป็นขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ โอเคทุกคนนะได้มาแล้ว มันคือขนมปังแบบโมจิ bread นะครับซื้อมาสามรสชาติ original ชาเขียวแล้วก็ Earl Grey หอมมาก อืม ก็ ก็อร่อยดีนะ แป้งมันแบบ เหมือนแป้งแป้งโมจิอ่ะ เหมือนเอาโมจิมาทำขนมปังอ่ะ อืม หนึบหนึบหวานหวานหอมหอมก็อร่อยดีนะคำแรกยัง ยังงงงแต่กินไปกินมาแล้วมันติดอ่ะเราลองรสชาเขียว อืมชาเขียวอร่อยอืมอร่อย หนึบหนึบหวานหวานอ่ะอารมณ์แบบแต่มันหวานน้อยนะแล้วหอมชาเขียวนิดนึง ดี ร้านสุดท้ายนะครับมีชื่อร้านว่า Via Tokyo เป็นร้านที่ขายไอศครีมชาเขียวโฮจิชะแล้วก็เอ่อเป็นสูตรจากโตเกียวเลยนะครับพวกชาเขียวต่างๆก็ import จากโตเกียวนะฮะร้านนี้ก็คือก็คิวยาวอีกแล้วนะครับข้างๆร้านโตเกียวคือมีขายแพนเค้กด้วยนะ เผื่อแบบใครที่เอ่อตะลุยกินก็มามาที่นี่แล้วก็ได้กินแพนเค้กด้วยแล้วก็ได้กินอันนี้ด้วย อันนี้เป็นเมนูของร้านนะครับ ตั้งใจจะสั่งอันนี้เป็นไอศครีมรวมรสชาตินะครับชาเขียวโฮจิชะฮอกไกโดคือมันเป็นแบบเนี่ยฮอกไกโด milk นะฮะอุจิมัทฉะนะครับแล้วก็โฮจิชะ โอเคทุกคนอ่าเมนูที่น่าสั่งที่บอกไปตอนตอนต่อแถวเนี่ยคือไม่มีเขาบอกว่าไอ bowl อ่ะหมดไอ bowl ที่เป็น bowl วาฟเฟิลหมด ก็เลยไม่สามารถกินสามรสชาติได้นะครับแล้วก็เลยอ่ะสั่งมาสองอันเป็นชาเขียวกับโฮจิชะนะครับนมนมไม่ได้สั่ง หอมมาก หอมไอโฮจิชะหอมกว่า ชาเขียวกลิ่นมันจะแบบบางๆนะครับแล้วไอติมดูจากภายนอกแล้วเนื้อมันแบบแน่นๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันแน่นๆจุกๆเดี๋ยวเราชิมชาเขียวก่อนนะ อืม โคตรดี ชาเขียวดีมากมันเป็นชาเขียวที่มีความแน่นครีมครีมไม่ขมไม่หวานไป อืม อืม แล้วเนื้อมันหนึบหนึบนิดๆอ่ะ อืมอร่อย อืม อร่อย เป็นร้านสุดท้ายที่ดีจริงๆใครมาฮ่องกงแล้วอยากกินไอติมอร่อยอร่อยจากโตเกียวญี่ปุ่นนะก็มาร้านนี้ ต่อไปเดี๋ยวจะลองโฮจิชะนะครับ ครับ อือหือ หอมโคตรๆหอมกว่าชาเขียวอีก อืม ดีมาก เนื้อเนียนแน่นหอมชา เหมือนแบบกำลังกินโฮจิชะเย็นอยู่เลยอ่ะ สุดยอด วันนี้ก็คือกินของหวานเจ็ดร้านจุกๆนะครับ น้ำตาลก็คือ <laughs> พุ่งปรี๊ดนะครับ ก็ใครชอบร้านไหนเป็นพิเศษเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่เคยมากินร้านนี้แล้วนั้นแล้วอย่างเงี้ยมาช่วยเป็นกระบอกเสียงหน่อยว่ามันแบบดีจริงมา confirm หน่อยว่ามันดีมันอะไรอย่างงู้นอย่างงี้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีร้านอะไรพิเศษอีกแนะนำเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คนเพื่อนๆแฟนคลับหรือคนอื่นเนี่ยจะได้มาตามกินกันได้นะครับผมเดี๋ยวนะจะแปะรายละเอียดการการเดินทางที่เป็นลิงก์ Google Map เอาไว้ให้ใน description นะครับ ก็มาตามได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปสองเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปกินร้านลับนะครับ จริงๆอะตอนแรกอะนะอยากจะทำถูกกลางแพงติ่มซำแต่ว่ามันมีร้านหนึ่งที่ร้านแพงนะจองไม่ได้มันเต็มไปจนถึงวีคหน้าเลยก็เลยก็เลยไม่ได้ทำก็เลยเปลี่ยนไปแบบว่าร้านลับแทนแล้วลับจริงๆนะครับ คือมัน มันดีนะฮะรอติดตามนะครับ มีของคาวแล้วก็ของหวานด้วย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย